คอนโดมิเนียมที่เราอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นคอนโดมิเนียมน้องใหม่จาก Developer ชื่อดังที่มีชื่อเสียงในวงการบ้านมาอย่างยาวนานถึง สามสิบ ปี อย่าง Royal House สิบเอ็ด ในเครือ Royal House นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคอนโดที่เดียวเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเสมือนคุณอยู่ท่ามกลางอ้อมกอดของคนที่คุณรัก ใช่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Cocoon Rama เก้า อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าโครงการนี้ให้ความรู้สึกอบอุ่น สบายๆ ผ่อนคลาย เพราะคอนเซปต์ของโคคูนเนี่ยคือรังไหม ลูกบ้านจึงเปรียบเสมือนดักแด้ที่ถูกฟูมฟักมาเป็นอย่างดี พร้อมจะกลายเป็นผีเสื้อในอนาคตนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าโครงการนะคะ เน้นใช้สี earth tone รวมถึงการออกแบบที่เป็นธรรมชาติไม่หวือหวาเหมาะสำหรับการพักผ่อน สอดคล้องกับคอนเซปต์ที่ว่าชาร์จชีวิตให้สมดุลนั่นเองค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการเดินทางก็ง่ายและสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะที่นี่เนี่ยใกล้กับถนนพระรามเก้า ถนนศรีนครินทร์ หรือจะออกถนนหัวหมากก็สามารถทำได้นะคะ แล้วเร็วๆนี้เนี่ยจะมี บี ที เอส ศรีกรีฑามาอยู่ใกล้โครงการแบบสามารถเดินลงไปได้ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะ จะช้อปปิ้งก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้ community มากๆ ทั้งในโรงพยาบาลสมิติเวช เดอะไนน์พระรามเก้า หรือจะไปดินเนอร์กับคนรู้ใจแถวย่านไลฟ์สไตล์อย่างทองหล่อ เอกมัย ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เลยค่ะ
เรามาดูกันที่ไฮไลท์ของทางโครงการกันเลยดีกว่านะคะ ภูมิใจนำเสนอสุดๆ กับห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรค่ะ ทางโครงการเนี่ยให้ลูกบ้านรู้สึกถึงความปลอดภัยแบบสูงสุดกับ Digital Door Lock แบรนด์ไอคอนนำเข้าจากเกาหลีค่ะ เราเข้าไปดูห้องกันเลยนะคะ ค่ะ ที่นี่นะคะจะดีไซน์ต่างจากคอนโดมิเนียมปกติทั่วไป เพราะว่า layout ของที่นี่เนี่ยจะเป็นแนวสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่ ไม่มี loose space ให้หงุดหงิดใจเลยค่ะ การแบ่งสัดส่วนของห้องนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีการแบ่งพื้นที่ของห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัว และห้องน้ำได้อย่างลงตัว และไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะ เพราะว่าห้องนี้นะคะมีการใช้กระจกใสในส่วนของผนังและประตูบานเลื่อน ทำให้แสงธรรมชาตินะคะ สามารถส่องเข้าถึงและช่วยเพื่อนๆประหยัดไฟได้อีกด้วยค่ะ ทางโครงการนะคะให้เฟอร์นิเจอร์สุดคุ้มแบบ fully furnished สำหรับราคาเริ่มต้นของห้องนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทเพียงเท่านั้นค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ เป็น one bedroom ขนาด สามสิบ ตารางเมตรค่ะ โดยที่ห้องนี้นะคะ จะมีการแบ่งโซนอย่างชัดเจน โดยการใช้ประตูกั้นห้อง แทนการใช้ประตูบานเลื่อนกระจกใสเหมือนห้องที่แล้วนั่นเองค่ะ โดยการแบ่งโซนของห้องนี้นะคะ จะมีข้อดีคือจะทำให้ห้องเนี่ยเป็นระเบียบและโซนเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ชอบทำอาหารหรืออยากผันตัวเป็นเชฟนะคะ เราขอนำเสนอส่วนสำคัญของที่นี่ ซึ่งก็คือห้องครัวนั่นเองค่ะ เพราะชุดครัวของที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เป็นชุดครัวพรีเมียมจากเลอครัวของ Grand Home ที่เข้ามาตกแต่งโครงการให้เป็นโครงการแรกค่ะ ทำอาหารฟินๆ ไร้กังวลเรื่องกลิ่นไปเลยนะคะ ยิ่งเห็นการตกแต่งแบบ cozy style แบบนี้แล้วก็ยิ่งหลงรักนะคะ นอกจากห้องจะกว้าง พื้นที่เก็บของจะเยอะแล้วเนี่ย ยังมีตู้เสื้อผ้า built-in และโต๊ะอเนกประสงค์อีกค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ห้องนี้จะราคาอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับ Facility ที่นี่นะคะ ก็มีทั้ง Co-working Space Fitness และก็สระว่ายน้ำค่ะ สำหรับสระว่ายน้ำที่นี่นะคะ ก็จะเป็นระบบเกลือที่ช่วยรักษาผมและผิว เรียกได้ว่าทั้งผมและผิวเนี่ยไม่เสียเลยค่ะ แถมยังมีระบบจากุชี่สำหรับวันทำงานเหนื่อยๆเนี่ยมาแช่จากุชี่อย่างเงี้ยก็สบายแล้วค่ะ
ที่นี่ยังมี Facility ที่ส่วนกลางชั้น สอง ซึ่งเป็นจุดเด่นของทั้ง The Cocoon Space เลยนะคะ ก็จะมี Co-working Space และ The Private Coon ที่เป็น Meeting Room ไว้ประชุม และหากลองสังเกตดีๆนะคะ จะพบว่าที่นี่เนี่ยถูกออกแบบมาอย่างใส่ใจ เพราะผนังรอบๆเนี่ยทำมาจากไม้จริง ให้บรรยากาศธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับคนรักการออกกำลังกายนะคะ บอกเลยค่ะว่า The Cocoon Fitness เนี่ยมีอุปกรณ์ให้พร้อม เครื่องใหญ่แข็งแรงเหมาะกับสายรักสุขภาพค่ะ หากลองสังเกตดูดีๆ จะพบว่าเพดานส่วนกลางของที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบ Double Volume Ceiling นะคะ ก็เลยจะทำให้พื้นที่ส่วนกลางเหล่านี้เนี่ยดูโล่งโปร่งสบาย ทางโครงการยังมี Reed Diffuser จาก Organica House ตั้งไว้ภายในโครงการ ทำให้ลูกบ้านรู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่นทุกครั้งเมื่อได้กลิ่น มาถึงไฮไลท์สุดท้ายของที่นี่คือ Rooftop Garden สวนลอยฟ้าที่มาพร้อมวิว สามร้อยหกสิบ องศา อยากไปชมวิวกรุงเทพสวยๆ หรือจะมานั่งชิลกับเพื่อนๆบนนี้ก็ได้นะคะ
นี่แหละค่ะ ความพิเศษที่เรานำมาเสนอในวันนี้ Cocoon Rama ไนน์ เตรียมกระเป๋าแล้วเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ